สวัสดีค่ะลูกๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนบทที่ 5 นะคะ บทที่ 5 ไปโรงเรียน เรามาไปอ่านกันเลยค่ะ บทที่ 5 ไปโรงเรียนปอไอไป รอโองอโรง รอเอียนอเรียน ไปโรงเรียนก่อนอื่นนะคะ มารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เข้านะคะ ขอไข่สระเอา ขอเอาเขา เขาไม้โทเข้า อันนี้หิ้วนะคะ หิ้ว ก็คือเอาของใส่มือแล้วก็ถือเดินไปนะคะ เขาเรียกว่าหิ้วนะคะ หออีวอหิว หิวไม้โทหิ้ว หิ้วนะคะ ต่อไปเรียน รอเอียนอเรียน รอเอียนอเรียนนะคะ อันนี้คือนักเรียนนั่งเรียนหนังสือนะคะ ต่อไป อันนี้นักเรียนคงเคยเห็นนะคะ ปิ่นโตนะคะ เอาไว้สำหรับใส่ข้าว จะใส่ข้าวไปวัดหรือใส่ข้าวไปทำงานหรือใส่ข้าวไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปิ่นโตนะคะ ปออีนอปิน ปินไม้เอกปิน อันนี้วรรณยุกต์เอกนะคะ บ้านหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไม้เอกนะคะ ตอโอโต ปิ่นโต อันนี้คือกระเป๋า กระเป๋าก็หมายถึงกระเป๋าอะไรก็ได้นะคะ แต่อันนี้เป็นกระเป๋านักเรียนนะคะกรออักระปอเอาเปา เปาไม้จัตวาเป๋า กระเป๋านะคะ อันนี้คือโรงเรียนนะคะ โรงเรียนนั้นเป็นสถานที่ให้เราไปเรียนหนังสือ ไปนั่งเรียนหนังสือนะคะ ซึ่งโรงเรียนแต่ละแห่งนั้นจะมีรูปร่างไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีลักษณะของอาคารเรียนไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือโรงเรียนนะคะ อาคารเรียนนะคะ รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน ต่อไปอันนี้คือหน้า หน้าก็คือใบหน้าของเรานี่แหละ ทุกคนมีใบหน้านะคะ หอนออาหนา หนาไม้โทหน้า อันนี้คือหนังสือนะคะ หนังสือเรียน หนังสืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้มันมีตัวหนังสือมีรูปภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เราอ่าน เขาเรียกว่าหนังสือ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ อันนี้คือการโบกมือนะคะ โบกมือก็คือยกมือขึ้น ปอโบก บออือมือ โบกมือ ต่อไป ตออตอ ตอไม้เอกต่อ นออยอนอย นอยไม้โทน้อย สอโองอสง สงไม้เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง อเออกอเอิก เอิกไม้ตีเอิก อเอกอเอิกเอิกไม้ตีเอิกเอิกเอิก มาอ่านกันใหม่นะคะ เข้า หิ้ว เรียน ปิ่นโต กระเป๋า โรงเรียน หน้า หนังสือ โบกมือ ต่อ น้อย ส่งเสียง เอิกเอิกอันนี้คือหน้าที่ 44 นะคะ